กลับมาติดตามห้องข่าว NBT กันต่อนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของ NBT Talk ครับเราจะไปพูดคุยนะครับกับในเรื่องของทีมแพทย์ที่เราส่งไปให้ความช่วยเหลือชาวเนปาลครับซึ่งตอนนี้กำลังมีสภาพพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากแต่ว่าไทยเราครับได้จัดส่งความช่วยเหลือเข้าไปโดยเฉพาะบุคลากรทางด้านการแพทย์นะครับทีมแพทย์ที่ประสานงานกับสถานทูตไทยประจำเนปาลนั้นได้ลงพื้นที่ไปสำรวจที่ตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อให้การช่วยเหลือชาวเนปาลที่ประสบภัยพิบัติแล้วนะครับที่ตำบลศรีประกัดอำเภอสุทุปาโชนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่การช่วยเหลือนั้นยังเข้าไปไม่ถึงหนึ่งในทีมแพทย์ในทีมนี้ก็คือนายแพทย์สุริยะ วงค์คงคาเทพนะครับรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับถือว่าเป็นทีมล่วงหน้านะครับเพื่อในการสำรวจจุดตั้งโรงพยาบาลสนามวันนี้ท่านเพิ่งเดินทางกลับมาเมื่อช่วงค่ำทุ่มเศษๆนี้เองนะครับเราจะไปพูดคุยกับท่านครับถึงการเตรียมการช่วยเหลือและสิ่งที่เราทำไปแล้วในเรื่องของทีมแพทย์ที่เราเข้าไปถึงเนปาลในขณะนี้ตอนนี้ท่านจะคุยกับเราครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณวีรศักดิ์ครับ
ครับการลงพื้นที่ถือว่าครั้งนี้เราไปสำรวจและตั้งโรงพยาบาลสนามด้วยนะครับสิ่งเฉพาะหน้าที่เราต้องเร่งทำในขณะนี้ที่เนปาลนี่คืออะไรฮะคุณหมอครับ
ใช่ครับ ณขณะนี้ก็เป็นในเรื่องของการ รักษานะครับ
ครับ
ผู้ที่บาดเจ็บบางส่วนที่ยังเหลืออยู่ในหมู่บ้านนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนี้เราเพิ่งจะไปถึงเนี่ยก็มีชาวบ้านก็ หามผู้บาดเจ็บนะฮะที่หลงเหลืออยู่มา 4-5 คนนะครับ
ครับ
ในช่วงที่เรายังเตรียมการจัดตั้งยังไม่เสร็จนะครับ ส่วนวันนี้ก็ น่าจะดำเนินการ จัดตั้งแล้วก็ให้บริการเป็นวันแรกได้เรียบร้อยครับ
ครับคุณหมอครับมีหลายๆประเทศมีการส่งทีมแพทย์กันมาด้วยมีการพูดคุยกันไหมครับว่าทีมแพทย์ของประเทศไหนจะทำตรงไหนหรือว่าในบริเวณจุดไหนมีการแบ่งกันละเอียดไหมครับหรือว่าเราสามารถที่จะไปตามจุดที่เราคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือบริเวณตรงนี้ครับคุณหมอ
มีครับมีฮะเมื่อเช้าผมก็ไปประสานงานกับ
ครับ
ศูนย์ช่วยเหลือนะครับทางด้านการแพทย์ของสหประชาชาตินะครับ
ครับ
ที่องค์การอนามัยโลกนะครับซึ่งก็พบว่า มีตอนนี้มีทีมแพทย์จากนานาประเทศเนี่ยทั้งหมด64ชุดนะ
ครับ
61ครับขอประทานโทษ61ชุดนี่ทำให้การประสานงาน
ครับ
ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขก็ดีสหประชาชาติก็ดีค่อนข้างจะ ยุ่งเหยิงนิดนึงในเชิงประสานงานเพราะว่าเพิ่งผ่านมาเหตุการณ์ไม่กี่วันนะครับ
ครับ
แต่ก็ ทางฝ่ายไทยก็ได้ประสานงานตั้งแต่ต้นในช่วงแรกๆนะครับเรา ได้รับความเห็นชอบในลงพื้นที่สิบประกัดที่ มีชุมชน หมู่บ้าน หย่อมๆจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบซึ่งผม ได้ไปเยี่ยมชมนี้ก็เรียกว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของบ้านเรือนก็พังทลายลงมานะครับ
ครับ ครับผู้ป่วยส่วนใหญ่นี้ป่วยด้วยอาการแบบไหนฮะคุณหมอครับ
ณ ขณะนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นในเรื่องของการบาดเจ็บนะฮะไม่มากนักนะครับพวกที่บาดเจ็บหนักหน่อยเนี่ยก็ส่งโรงพยาบาลแต่ว่าก็มีบางส่วนที่หลงเหลืออยู่นะครับที่
ครับ
ยังไม่ไปโรงพยาบาลก็มาหาเรานะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกอาการติดเชื้อนะครับแล้วก็พวกที่ท้องร่วงท้องเสียนะครับซึ่งระยะต่อไปเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกก็ประเมินว่าจะต้องดูแลทางด้าน สาธารณสุขเนี่ยมากขึ้นนะฮะนอกเหนือจากการรักษาผู้บาดเจ็บแล้วเช่นการควบคุมโรคติดต่อนะครับเรื่องของงูนะครับงูซึ่งจะมีงูกัดในช่วงนี้ชุกชุมเพราะว่า
ครับ ครับ
ฝนก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วก็ประเทศเนปาลก็ยังขาดซีรั่มนะครับเยอะอยู่พอสมควร เรื่องแม่และเด็กนะครับเมื่อวานนี้ก็มีหญิงตั้งครรภ์นะครับก็แท้งลูกนะฮะ
ครับ
ก็ตกเลือดก็เป็นปัญหาที่เรื่องด้านสาธารณสุขซึ่งยัง มีไม่เพียงพอครับคุณวิทยาศักดิ์ครับ
ครับความขาดแคลนในเรื่องของเวชภัณฑ์นี้มีส่วนด้วยไหมครับคุณหมอครับในการที่ลงไปในครั้งนี้
อ๋อมีครับมีครับเพราะว่าจุดที่เราตั้งอยู่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นสถานีใหม่ก็ปิดทำการไปแล้วนะครับนั้นชาวบ้านแถบนั้นก็กว่าหมื่นคนก็ไม่มีสถานบริการนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าจะไปจริงก็ต้องไปโรงพยาบาลซึ่งห่างไปอีก2 ชั่วโมงนะครับซึ่งยากลำบากมากสำหรับชาวบ้านยากจนนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วขีดความสามารถของเราล่ะครับหลังจากเราตั้งโรงพยาบาลสนามแล้วโรงพยาบาลสนามนี้ขีดความสามารถมากน้อยแค่ไหนครับหรือว่าจะรักษาเพียงอาการทั่วไปในภายนอกแต่ว่าการผ่าตัดอะไรนี้ยังไม่มีใช่ไหมครับคุณหมอครับ
อย่างฮะจริงๆของเราก็เป็นระดับกลางนะครับจริงๆก็ไม่ถึงขนาดว่าไม่ใช่ว่าจะ
ครับ
ค่อนข้างจะต่ำหรือว่าเรามี
ครับ
ทีมที่เป็นแพทย์ทางด้านอุบัติเหตุฉุกเฉินเนี่ยถึง4 คนด้วยกันนะครับมีหมอที่ผ่าตัดเรื่องของ
ครับ
เส้นโลหิตแต่ว่าโอเคก็เรายังผ่าตัดไม่ได้แล้วก็มีจิตแพทย์ไปอยู่คนหนึ่งนะเราพบผู้ป่วยหลายคนบางคนก็อยากฆ่าตัวตายเพราะว่าทนความรู้สึกทนความเจ็บปวดจากอาการบาดเจ็บก็ไม่ไหวก็
ครับ ครับ
อาจจะต้อง ได้ให้การเยี่ยมบ้านนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เราก็ยังมี ทางด้านเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคไปด้วยนะครับดูแลเรื่องโรคติดต่อไปด้วยนะครับ
ครับถือว่าจะครบในส่วนของทีมแพทย์หนึ่งทีมที่เราส่งไปใช่ไหมคุณหมออย่างนี้ถ้าเกิด
ใช่ครับเรามีทั้งหมด 19
ครับชุดนี้ก็จะมีระยะเวลาในการปฏิบัติงานประมาณ
ครับ
7-10 วันเนี่ยนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนในชุด
ใช่ครับ
2 ที่ลงไปทำหน้าที่แทนเนี่ยนะครับซึ่งคาดว่าจะเปลี่ยนในวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับแพทย์ชุด 2 ที่จะไปนี้เราเตรียมทีมแพทย์ไปไหนฮะหรือว่าแบบเดิมคือมีแพทย์เฉพาะทางอย่างที่คุณหมอบอกมีทีมอุบัติเหตุมีจิตแพทย์อะไรด้วยเนี่ยฮะคุณหมอ
ใช่ครับ จริงๆก็ มีหลายคนนะครับ
ครับ
โอ้เข้าบัญชีมากมายครับที่อยากจะไปช่วยเหลือจริงๆซึ่งเราก็ต้องคัดนะครับที่มีความพร้อมแข็งแรงเพราะว่าเราจะต้องนอนกลางดินนะฮะกินกลางทราย
ครับ
อาบน้ำก็ไม่มีห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเราตั้ง อย่างที่เห็นในภาพนะครับเราตั้งโรงพยาบาลสนามอยู่ในริมแม่น้ำนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้นอกจากนี้เนี่ยเรายังต้องมีระบบการนำส่งผู้ป่วย วันนี้ผมก็ได้ไปประสานงานกับโรงพยาบาล ของ นานาชาตินะครับซึ่งตั้งอยู่ใกล้เคียงที่สุดเป็นของญี่ปุ่นกับนอร์เวย์นะครับซึ่งก็คงจะต้องไปให้ทางทีมไปทำความรู้จักแล้วก็เรื่องการส่งต่อนะครับ
ครับ ครับเรื่องของน้ำนี่มีปัญหามั้งไหมคุณหมอเห็นบอกว่าตอนนี้น้ำเริ่มที่จะขาดแคลนกันบ้างแล้ว
ครับ ในขณะนี้ในส่วนของหน่วยแพทย์ ยังไม่มีนะครับเพราะทีมพวกเราตั้งอยู่ริมแม่น้ำพอดีนะครับเรามีเครื่องกรองน้ำไป
ครับ
ชุมชนก็ยังพอมีน้ำใช้เพราะอยู่ตั้งอยู่ริมน้ำครับก็น่าจะยังเรื่องน้ำใช้ก็ยังไม่มีปัญหาน้ำดื่มก็ของเราก็พอมีครับ
ครับ
เป็นห่วงอยู่ในชาวบ้านซึ่งอยู่บนเขาซึ่งอยู่ค่อนข้างจะ กระจายมากมายนะครับซึ่งส่วนนั้นก็อาจจะยังขาดแคลนพวกน้ำดื่มกับพวก ของใช้อุปโภคบริโภคนะครับครับ
ครับ ครับเป็นกำลังใจให้คุณหมอและก็ทีมแพทย์ทุกท่านเลยนะครับในการทำหน้าที่เพราะว่าใจบุญเยอะเลยเพราะว่าตอนนี้มีคุณหมอที่ลงชื่อเยอะเลยใช่ไหมที่จะรอไป
โอเคขอบคุณครับ ใช่ครับมีมากมายครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับเราพูดคุยกับนายแพทย์สุริยะ วงค์คงคาเทพครับรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับซึ่งวันนี้ท่านเดินทางกลับมาจากเนปาลหลังจากที่ไปสำรวจในการติดตั้งนะครับโรงพยาบาลสนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีประชาชนชาวเนปาลที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ แผ่นดินไหวนะครับมาทำการรักษากันมากทีเดียวนะครับซึ่งแต่ค่อนข้างที่จะโชคดีหน่อยเพราะว่าโรงพยาบาลสนามที่เราติดตั้งนั้นนะครับอยู่ใกล้ๆริมแม่น้ำครับทำให้ในเรื่องของการขาดแคลนน้ำอาจจะไม่มีตรงนี้นักนะครับเพราะว่ามีเครื่องกรองน้ำไปด้วยที่สำคัญคือในเรื่องของ วัสดุต่างๆนะครับหรือว่า พัสดุภัณฑ์ที่จะส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยของเนปาลนะครับมีการพูดคุยถึงแล้วว่าการส่งด้วยเครื่องบินนั้นนะครับอาจจะทำให้มีการสิ้นเปลืองบ้างในเรื่องของ 430 มีแผนนะครับที่อาจจะมีการเปลี่ยนรูปแบบในการขนส่งนะครับจากในส่วนของเครื่องบินมาเป็นเรือแทนโดยที่จะไปลงที่เมืองกาลกาตาของอินเดียก่อนที่จะส่งต่อไปยังเนปาลต่อนะครับแต่ว่ายังไม่มีการสรุปในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามครับการบินไทยสายการบินแห่งชาตินะครับก็บอกว่าพร้อมที่จะให้บริการในการส่งความช่วยเหลือและสิ่งของบริจาคต่างๆนั้นไปยังพี่น้องชาวเนปาลนะครับโดยจะกันพื้นที่ให้ประมาณวันละ5ตันต่อเที่ยวบินซึ่งการบินไทยนั้นนะครับบินไปที่เนปาลหรือว่ากาฐมาณฑุวันละ1เที่ยวบินนะครับเที่ยวบินที่ TG 319 ออกเวลาประมาณ 10:15 น.นะครับก่อนจะกลับมาด้วยเที่ยวบิน TG 320 ซึ่งจะถึงบ้านเราในเวลาประมาณ 18 นาฬิกาเศษๆนะครับก็เป็นความพยายามในการที่จะส่งความช่วยเหลือนะครับไปให้กับพี่น้องชาวเนปาลให้ได้มากที่สุดครับ